One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะ วันนี้เนี่ยเราก็จะมาเรียนต่อในเรื่องของความก้าวหน้าและผลของเทคโนโลยีชีวภาพนะคะ เมื่อในคาบที่แล้วหรือ EP ที่แล้วเนี่ยเราพูดถึงนะคะเทคโนโลยีชีวภาพที่เป็นเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิต GMO นะคะทีนี้เรามาดูซิว่าเราเอามาใช้ในชีวิตประจำวันยังไงได้อีกบ้างนะคะ อันดับแรกเลยเรามาประยุกต์ใช้ในเรื่องของ อุตสาหกรรมนะคะ ซึ่งบางทีเนี่ยก็นำมาใช้ในอุตสาหกรรมในการสร้างวัคซีนหรือสร้างยานะคะ เพื่อที่จะ ใช้นะคะรักษาหรือบำบัดอาการต่างๆนะคะ โดยใช้ระยะเวลาในการรักษาเนี่ยสั้นลงเฉพาะเจาะจงมากขึ้นนะคะ อย่างเช่นนะคะยาอินซูลินซึ่งเป็นวัคซีนเนี่ยที่ช่วยนะคะ วัคซีนเกี่ยวกับไวรัสตับอักเสบ B นะคะ อันนี้ก็สามารถที่จะรับวัคซีนได้นะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดโรคไวรัสตับอักเสบ B นะคะ ต่อไปค่ะ ในเรื่องของอาหารนะคะ เราก็จะนำมาใช้ในการผลิตนะคะ โดยนะคะใช้เอนไซม์ซึ่งสร้างจากจุลินทรีย์นะคะ ที่เป็นจุลินทรีย์ ที่ผ่านการตัดต่อพันธุกรรม ก็คือผ่าน Genetic Engineering ที่เราเรียนมาแล้วในบทเรียนที่แล้วนะคะ เพื่อที่ทำให้ผลผลิตนั้นออกมามีคุณภาพดีมากขึ้นนะคะ ต่อไปค่ะ นำมาใช้ในการผลิตผงซักฟอกไม่น่าเชื่อในปัจจุบันเนี่ยเรา จะเห็นได้ว่านะคะสิ่งมีชีวิต GMO เนี่ยมีผลต่อการดำรงชีวิตของเราในทุกๆอิริยาบถเลยก็ว่าได้นะคะนำมาเป็นส่วนผสมนะคะของผงซักฟอกนะคะโดยสร้างจากเอนไซม์ที่ผ่านจุลินทรีย์นะคะที่มีการตัดต่อสารพันธุกรรมมาแล้วนะคะก็คือจุลินทรีย์ GMO นะคะดูต่อนะคะมาใช้อะไรได้อีกนะคะอันนี้เอามาใช้ในการสลายคราบน้ำมันนะคะซึ่งมีนักวิทยาศาสตร์นะคะอารีนาเนี่ยนะคะมีการคิดค้นนะคะหาแบคทีเรียที่เป็นไงคะย่อยสลายน้ำมันได้ดังนั้นเนี่ยเขาก็จะมาช่วยแก้ปัญหาในกรณีที่มีน้ำมันเนี่ยรั่วนะคะออกมานะคะโดยสมมุติว่ามีน้ำมันบรรทุก เรือบรรทุกน้ำมันเนี่ยนะคะคว่ำนะคะทำให้อนุภาคของน้ำมันเนี่ยเต็มท้องทะเลหมดนะคะสามารถใช้จุลินทรีย์ชนิดนี้ลงไปเพื่อที่จะสลายคราบน้ำมันได้ก็จะประหยัดเวลานะคะแล้วก็เขาเรียกว่าลดการใช้สารเคมีนะคะไม่ตกค้างในสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะอันนี้ก็นับว่าเป็นเรื่องที่ดีเหมือนกันนะคะทีนี้ผลกระทบนะคะ ในเรื่องของ GMO เนี่ยนะคะมันมีทั้ง ข้อดีแล้วก็ข้อจำกัดดังนั้นมันก็เหมือนการใช้แบบเป็นดาบสองคมนะคะ อันไหนที่มีประโยชน์มากๆก็จะมีผลกระทบนะคะเช่นเดียวกันนะคะอันดับแรกเลยก็คือผลกระทบกับสิ่งแวดล้อมนะคะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ ทำลายนะคะสิ่งมีชีวิตหรือสัตว์บางชนิดที่มีประโยชน์นะคะอย่างเช่นเราจะ ฆ่านะคะตัวที่เป็นหนอนอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าตัวที่เป็นแมลงอื่นๆที่มีผล ดีต่อสิ่งแวดล้อมอย่างเช่นพวก แมลงที่เป็นผีเสื้อตั๊กแตนพวกนี้ที่ทำหน้าที่เป็น pollinator คือพวกที่ช่วยในการผสมเกสรของพืชเนี่ยก็จะตายไปด้วยนะคะดังนั้นนะก็จะทำให้เราเนี่ยเป็นไงคะ เสียนะคะ pollinator ที่ดีๆของสิ่งแวดล้อมไปนะคะ ต่อไปค่ะนะคะแมลงศัตรูพืชมีการต่อต้านก็คือดื้อยานะคะตอนแรกเนี่ยอาจจะเป็นแบบ หนอนเนี่ยพอกิน BT นะคะฝ้าย BT นะคะข้าวโพด BT เข้าไปตอนแรกเนี่ยอาจจะตายแต่พอหลังๆกินไปเยอะๆก็เกิดอาการชินนะคะแล้วก็มีการสร้างอะไรคะภูมิคุ้มกันขึ้นมาทำให้เกิดอาการดื้อยาแล้วก็อาจจะมีความสามารถนะคะเพิ่มมากขึ้นสามารถต้านทานสิ่งที่เรา ต่อต้านเข้าไว้นะคะแทนที่จะกินไม่ได้ก็กลายเป็นกินได้อย่างปกตินะคะ ทีนี้มีผลกระทบต่อจุลินทรีย์ในดินคำว่าจุลินทรีย์ไม่ใช่สิ่งที่มีโทษอย่างเดียวนะคะบางทีก็จะมีจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์อย่างเช่นช่วยย่อยนะคะซากพืชซากสัตว์ในดินนะคะดังนั้นถ้า เป็นมีการทำลายปุ๊บแล้วสิ่งมีชีวิตในดินบางชนิดที่มีประโยชน์เนี่ยตายไปด้วยก็จะทำให้เกิด ความไม่สัมพันธ์กันของสิ่งมีชีวิตในระบบนิเวศได้นะคะ ทีนี้นะคะถ้าพืชนะคะ มีผลต่ออะไรอีกบ้างนะคะการดัดแปลงอาจจะทำให้วัชพืชนั้นมีการกลายพันธุ์นะคะแล้วก็มีความสูญเสียหรือการเสียสมดุลของพืชท้องถิ่นได้ นะคะผลกระทบต่อสุขภาพนะคะความปลอดภัยในระยะยาวบางทีเนี่ยเราอาจจะได้รับสารพิษนะคะโดยที่เราไม่รู้ตัวบางทีเนี่ยทานพืชที่ มี สารต่างๆที่ต่อต้านหรือบางทีเกิดอาการภูมิแพ้หรือเกิดอาการ เขาเรียกว่าแพ้ยาปฏิชีวนะนะคะจริงๆแล้วเนี่ยในการบริโภคนะคะพืชหรือสัตว์ที่ผ่าน GMO มาเนี่ยก็ยังมีข้อที่ขัดแย้งกันอยู่นะคะไม่ได้มีประโยชน์เลยทีเดียวนะคะอันที่3เนี่ยนะคะมีผลกระทบทางด้านเศรษฐกิจก็คือเป็นไงคะต้นทุนในการผลิตเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะคะแล้วก็จะมีการผูกขาดสินค้าจะต้องรับ จากบริษัทนี้เท่านั้นนะคะหรือบางทีอาจจะมีปัญหาเรื่องสิทธิบัตรนะคะก็คือเป็นละเมิดสิทธิลิขสิทธิ์ไปแล้วก็เกษตรกรก็อาจจะต้องถูกดำเนินคดีนะคะโดยที่เราอาจจะรู้เท่าไม่ถึงการนะคะหรืออันนึงก็คือพืชที่ผ่านนะคะพวกที่เป็น GM เนี่ยจะเป็นหมันดังนั้นการขยายพันธุ์ต่อเนื่องก็จะทำไม่ได้ก็จะต้องกลับไปซื้อนะคะเมล็ดพันธุ์จากบริษัทที่เป็นบริษัทผลิตโดยตรงอีกรอบหนึ่งดังนั้นก็จะเกิดการขาดดุลการค้าเกิดขึ้นนะคะเราอาจจะต้องเสียต้นทุนในการผลิตมากขึ้นนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือเป็นผลต่างๆที่เกิดจากนะคะเทคโนโลยีชีวภาพดังนั้นมันก็มีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียนะคะ สำหรับเรื่องนี้นะคะในเรื่องของนะคะการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะแล้วเดี๋ยวในคาบถัดไปเนี่ยเราจะมาช่วยกันหานะคะข้อสอบที่เป็นข้อสอบ O-NET แล้วเราจะมาคุยในเรื่องของการวิเคราะห์ข้อสอบกันนะคะเราจะวิเคราะห์สัก5ข้อ10ข้อไปทีละข้อทีละข้อในแต่ละคลิปนะคะก่อนที่จะมาทำข้อสอบ O-NET เราก็จะต้องมาทำแบบฝึกหัดท้ายบทกันก่อนนะคะครูจะฝากไว้ไม่เกิน10ข้อนะคะลองไปทำดูนะคะเดี๋ยวมาเจอกันในการวิเคราะห์ข้อสอบ O-NET ค่ะสำหรับเนื้อหาจบแค่นี้ก่อนสวัสดีค่ะ